สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 15 มิถุนายนนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ breakout ขึ้นมาจากกรอบ sideway เดิมที่นิ่งอยู่นานมาได้แล้วนะคะ แล้วก็มีสัญญาณหนุนทางบวกจากตัว MACD ด้วย แต่ว่าสิ่งที่ต้องระวังตอนนี้ก็คือมีภาวะ overbought ที่เกิดจาก modified stochastic นะคะ อันนี้ในกราฟ 60 นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานเกิดขึ้นอีกครั้งได้ทุกขณะนะคะ ก็ควรจะระวังเอาไว้บ้างนะคะ แต่ว่าภาพรวมที่เริ่มดีขึ้น แล้วก็ยกทั้งแนวรับแนวต้านขึ้นมานะคะ โดยที่ 1574 ที่ก่อนหน้านี้ทำหน้าที่เป็นแนวต้านตอนนี้ก็กลับมาเป็นแนวรับอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ยก แนวรับถัดมาซึ่งเป็นจุด cut loss ด้วยก็คือ 1565 นะคะ คือเอาขึ้นมาจาก 1560 ในขณะที่แนวต้านแรกนะคะ ตอนนี้เป็น 1580 แล้วก็ถัดไป 1585 ค่ะ Stock View นะคะ ตัวแรกเป็นตัว KKP ตัวนี้ก็มีโอกาสลุ้นทดสอบแนวต้านเดิมนะคะ ที่ตามการฟื้นตัวของเครื่องมือพร้อมด้วย volume ที่เข้าผลักดันให้แท่งเทียนกลับมาเป็น bullish อีกครั้งหนึ่ง รับที่ 69.75 บาทนะคะ ต้านก็ประมาณ 71.50 บาทถึง 72 บาท cut loss ที่ 69 ค่ะ MAJOR ก็เป็นอีกตัวที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าแท่งเทียนยกตัวขึ้นหลังจากพักตัวลงมาบนเส้น EMA 200 นะคะ เช่นเดียวกับคราวที่แล้วที่ส่งให้มีการดีดตัวขึ้นมาได้นะคะ ครั้งนี้ก็หวังว่าจะขึ้นได้เช่นกัน เพราะว่าเริ่มมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือหนุนแล้วนะคะ แรงซื้อก็เข้าด้วย รับที่ 33 บาทสลึงค่ะ ต้านแรก 34 สลึง ถัดไป 35 และ cut loss ที่ 32.75 บาทค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว MONO นะคะ MONO ก็มีลุ้นที่จะกลับไปยืนเหนือเส้น EMA 75 วันได้นะคะ หลังจากที่เครื่องมือให้สัญญาณซื้อพร้อมๆกันทั้งระยะสั้นและระยะกลางนะคะ พร้อม volume ที่เพิ่มขึ้นมาอย่างโดดเด่นจากช่วงก่อนหน้า แนวรับจะอยู่ที่ 3.40 บาท แนวต้าน 3.56 บาท ผ่านได้ก็ต่อไปที่ 3.68 บาท และ cut loss ที่ 3.34 บาท ค่ะ วันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ